<laughs> คุณพ่อจะเป่าลูกสาวแบบนั้นไม่ได้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มารอรับเด็กๆนะคะ อยู่ที่สวน นำทีมโดยบักอึ่งและจุ๊บแจงและ สุพจน์แล้วก็ยอดทองนะคะ นี่ต้องมา อาบน้ำกันก่อน แจงไม่ได้มาสวนนานแล้ว แจงไม่ได้มาสวนนานแล้วนะ ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าว ได้ข่าวว่าตอนบ่ายจุ๊บแจงเตะบอลเข้าด้วย
ใจว่ากีฬา เรียนแก้เรียนการน้องแม่หลานแม่อาบเป็นนก
อืม <laughs>
อายอมมาเปิดไอ้ก็เปิด
หนูจิ๊กซอว์มาตรงนี้มันเปียกนะ นี่มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
ไหนแจงอยู่ไหน ไหนแจงอยู่ไหน ไหนแจงไหนแจง ไหนจิ๊กชอก ไหนแจงพี่แจงอยู่ไหน
ไหนพี่แจง
ไหนพี่แจง โอ้ตัวนู้นบ่
<laughs> สองหนุ่มนี้ขอกินก่อนนะคะ
นี่
<laughs> อุ้ยแจงโดนน้ำแล้ว <laughs> จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์หัวเราะพี่แจงโดนน้ำ
ตามเบียกไว้ให้เนาะอาบ้าเลย มาอยู่แปะคืนเองไหม ไอ้ว่า ไปจิ้มจุดเลยไปกวยจะรอกินดีกว่าเนาะไม่ไอ้เนาะอาบ้าไอ้เนี่ย
อืม ดูนะคะ อาบน้ำฉบับแจงต้องไม่อยู่นิ่ง ต้องเดินเป็นวงกลม <laughs> ฮะ ขา ขา ขาพี่แจง อ่ะ กินไปด้วยปล่อยไปด้วยนะคะ งานนี้ นี่ ทั้งเอาเข้าทั้งเอาออก อ่ะ เดี๋ยว พี่พศบอกแจงกินนานจัง พี่หิวน้ำแล้วเนี่ย เอาเอาพี่ยอด อย่าเพิ่งมาแย่งหนูนะ อ่า ให้ดูจุ๊บแจงถูเสากันก่อน ถูไหม แจงจะถูไหม
นี่ใส่ว่ามาเกียที่กูเลยก็ได้เรื่องตักส่งเลย เดี๋ยวจะยก
<laughs> แจงไม่ถู ถูหน่อยแจงทำมาเพลงนะ <laughs> เดินเฉียดนิดนึงก็ยังดี <laughs> เดินผ่านนิดนึงก็ยังดี
ไปว่าก็เกือบนี้ไปได้เพลงกาล่าเพลงอันนี้
อืม
ไป
อืม
ข้อกระมอดกระเตะนะรู้อยู่เลยล่ะ
สองหนุ่มยังกินน้ำอยู่
เอาไปงวน เราเราแซงงวนห่วงคือนึงเราเนาะเราบุญเสียงซอยเตียงเราไหมอ่ะบ้า จะเล็บจุ่มต้องบี้จะเล็บจุ่มห้วยขนมต้องบี้
เดินเล่นแล้วนะคะ จุ๊บแจง
ไปเลย ไปคือไปว่าจุ่มเป็นยุพุ่งกันยอดเจียงตุ้มเลยกูไป
อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวก็
ตัวคนมามามา
สามหนุ่มเราก็จะกลับบ้านแล้ว
มามา
เดี๋ยวแจงก็จะไป
มาเบมามา
อยู่ในบ้านรอแม่หมวยมา
มามา มาเก็บมาเก็บมา
โอเคค่ะ วันนี้ได้มารับเด็กๆอยู่สวนอ่ะดูพี่ยอดส่งคืน พี่ซอปิดน้ำไหมโอ้ยังยังยัง
หมุนหมุน หมุนมาหมุนมาหมุนมา
ควาญแจ็คก็ยืนรอลูกสาวมาถู ไม่มาถูให้สักที
หมุนมาหมุนไปหมุน หมุน หมุนมาหมุน หมุนมาหมุนถู
แจงไปยืนกินชิวๆอยู่ตรงนู้นคนเดียวเลย
มานี่ ถูถู
แม่ดูพี่ยอดถู <laughs> แจง <laughs> ดูพี่ยอดถูหัว <laughs>
ถูถู ถูแล้ว
พี่ซอยอย่าเพิ่งปิดลูก
ถูดิ
จุ๊บแจงก็เดิน
เนี่ยเนี่ยถูแล้ว
<laughs>
ถูแล้วถูถูยัดมาเรา แต่เนี่ยเราอยู่ในแว่งความลึก ถูแล้ว
เดินเล่น
ถูแล้วพดเตะเตะเลย ถอย
อืม
เตะจง ถอยถอย ถอยมา ถอยมา
ป่ะโอเคเดี๋ยวจุ๊บแจงเข้าบ้านเลย รอแม่หมวยมานะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ไหนบ๊ายบายกันลูก <laughs> นี่จุ๊บแจงก็มาหาพ่ออยู่นี่นะคะ ส่งส่งเสียงเจียวจ้าวอยู่ <laughs> พี่ชามาทางนี้เร็ว หืม อะไรยืนได้ยินแต่เสียงแจง นี่นะคะ ลูกพ่อ ลูกพ่อนะแม่ยังไม่มามาหาพ่อก่อน <laughs> แม่หมอยังไม่มานะคะ มาอยู่กับพ่อยูนี่ก่อน นูนยายเหมย ตัวเล็กแค่นี้นะจุ๊บแจงพออยู่กับพ่อตัวเล็กเลย <laughs> คุณพ่อจะเป่าลูกสาวแบบนั้นไม่ได้นะ ป่าแจ้งนุ่น นี่นี่นี่อันนี้หลุมยายเหมยขุดไว้เหมือนกันนะคะทุกคน ตอนนี้น้ำได้ท่วมหลุมยายเหมยแล้วเรียบร้อย นี่คือยายเหมยขุดไว้ ป่ะแจ้งป่ะ <laughs> เล่นดินเล่นโอ้เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำละ ดูไปเบียดสิเอาตูดไปเบียดคุณพ่อทำไมแจงหืม หืม อืม <laughs> ไปเร็วแจงพ่อเรียกแล้ว พ่อเรียกแล้วนะคะ ไป ไม่ไม่ มาแจงขอแวะเล่นกับยายก่อนวะ <laughs>
หนูนั่งกับไก่
หนูอยากจับไก่
หนูเจ็บ
ป้าป้าถอดไว้ถอดไว้ป่ะ บายบาย
หนูไม่เจ็บ
อืมจุ๊บแจงอ่ะถอดไว้ถอดไว้ถอดไว้ โอเคบ๊ายบาย